อารามป่ามะม่วง สิงห์บุรี วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ณ ธรณีสงฆ์แห่งนี้ มีพระอารามนามว่า วัดอัมพวัน แปลว่าวัดป่ามะม่วง เป็นวัดเก่าแก่โบราณตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีประวัติพอค้นคว้าเป็นหลักฐานชัดเจนได้แค่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีพระครูพรหม นคร บวรราชมุนี เป็นเจ้าอาวาส และปรากฏนามเจ้าอาวาสปกครอง วัดอัมพวันสืบต่อมาอีกเก้ารูป กระทั่งมาถึงเจ้าอาวาสรูปที่สิบคือ พระราชสุทธิยานมงคลหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย ขออภัยครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ถึงปัจจุบันนี้ เมื่อพระเดชพระคุณพระญาติสุทธิยานมงคลหรือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม มาดำรงตำแหน่งรักษาการ เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สภาพของอารามแห่งนี้ทรุดโทรมหม่นหมองอย่างยิ่ง พระอุโบสถของวัดเก่าแก่โบราณแทบจะไม่เหลือความมั่นคงแข็งแรง พอที่จะยืนหยัดต่อไปได้อีก ศาลาการประเรียนเสนาสนะ กุฏิพระจำพรรษาก็มีสภาพพอๆกัน อีกทั้งอาณาบริเวณของวัดโดยรอบ หาความเจริญตาเจริญใจมิได้เลย เนื่องจากรกเรื้อรุงรังด้วยแมกไม้พงชัด ใกล้ๆกับพระอุโบสถเป็นป่าหญ้าคาแน่นขนัด แทรกสลับด้วยป่ากล้วยซึ่งไม่มีการเอาใจใส่ ปล่อยให้ยืนต้นและตายซากไปตามยถากรรม เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญซึ่งขณะนั้นยังไม่มีสมณศักดิ์ใดๆ มารักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านได้มานะพยายามบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะ อันเก่าแก่ร่วงโรยทั้งหลายให้ถาวรขึ้น พอที่จะปฏิบัติกิจในพระพุทธศาสนาได้สะดวกสบายตามสมควร อีกทั้งยังต้องขอแรงศรัทธาญาติโยม ละแวกนั้น มากำจัดความสกปรกรุงรังอันเนื่องจากไม่มีผู้ดูแลรักษามานาน ให้ดูสะอาดผ่องใสเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าขณะนั้นหลวงพ่อจรัญยังไม่มีกำลังปัจจัย เป็นทุนเกื้อหนุนที่จะพัฒนาวัดอัมพวัน ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างทันตาเห็น แต่ท่านก็มิได้ระย่อท้อถอยถอดใจ ปล่อยให้วัดมีสภาพ เป็นไปตามบุญตามกรรม หลวงพ่อได้มานะพยายามบูรณะปฏิสังขรณ์อารามแห่งนี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะนั้น ประการสำคัญได้วางรากฐานการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ขึ้นที่วัดอัมพวัน แห่งนี้ในสมัยของท่าน วัดอัมพวันเป็นอารามเก่าแก่โบราณอย่างไม่ต้องสงสัย หลวงพ่อจรัญได้พบหลักฐานสำคัญสองชิ้น เป็นข้อบ่งชี้ยืนยันว่าวัดอัมพวัน ผูกพัทธสีมาเป็นอารามมากว่า สามร้อยปีแล้ว หลักฐานดังกล่าวคือตู้พระไตรปิฎกลายรดน้ำรูปทรงแบบเก่าสองตู้ ภายในตู้ใบหนึ่งมีข้อความจารึกไว้ว่า อุบาสกอุบาสิกา ร่วมสร้างถวายวัดอัมพวันปีพ.ศ. สองพันสองร้อย ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อีกตู้หนึ่งมีอักษรจารึกไว้เช่นกันว่า นายเจียก สร้างถวายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เป็นปีเดียวกับที่กรุงศรีอยุธยาราชธานี เสียทีแก่พม่าข้าศึกครั้งที่สอง สุดท้าย จนมิอาจฟื้นฟูขึ้นมาได้อีก นอกจากนั้นยังมีหลักฐานแสดงว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราชของปวงชนชาวไทยได้เสด็จมาประทับที่วัดนี้ และทรงถวายพระบรมฉายาลักษณ์วาดด้วยสีน้ำมันบนผืนผ้าใบแก่วัด มีข้อความระบุ บนแผ่นภาพว่า ถวายวัดอัมพวันรศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงพระปรมาภิไตยจุฬาลงกรณ์รศหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงกับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นอกจากนอกเหนือจากหลักฐานที่ปรากฏดังกล่าวก็มิอาจสืบสาวราวเรื่องถึงต้นตอว่า ผู้ใดเป็นผู้สร้างวัดอัมพวัน ตลอดจนเสนาสนะที่ยังคงสภาพดั้งเดิมเหลืออยู่อย่างกระจ่างชัด ได้ในขณะนั้น หลวงพ่อจรัญมีความต้องการอยากรู้ประวัติความเป็นมาของวัดอัมพวันอย่างยิ่ง พยายามสืบความค้นคว้าเสาะหารายละเอียดหลายที่หลายแห่ง หากไม่ได้เขา เงื่อนเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด และหลวงพ่อคิดไม่ถึงจริงๆว่า ประวัติของวัดอัมพวันหรือวัดป่ามะม่วงแห่งนี้ แท้ที่จริงอยู่ใกล้ๆตัวท่าน คืออยู่ในพระอุโบสถที่ท่านเข้าไปสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าเย็นนั่นเอง